สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จื้นกินข้าวก็ยังเนาะผักขาหญ้าพี่น้องเอ้ย
ผักชีหญ้า
แจ่วหน่อไม้ส้ม
โอ้ แจ่วหน่อไม้ส้ม
ขั่วจิหล่อน้อยหนึ่ง
ขั่วจิหล่อ แจ่วขั่วจิหล่อ แล้วก็
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกล
แม่น
ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องเอ้ย FC เก่า FC ใหม่
แม่น
ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
ปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า
กะยังแต่ดำแต่นา
แม่น
ไปหาพี่สั่งพี่น้องเอ้ย กินข้าวก็ลงไฮ่นา
กินข้าวแล้วก็ลงไฮ่นาอยู่ซั่นแล้ว
พี่น้องเบิ่ง
แม่น
สวัสดีพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อ
กิน กิน
ข้าวตำหน่อไม้ส้ม ป่นหน่อไม้ส้ม
แม่น เฮาแล้วตำมื้อเช้านี่ จักเป็นอะไรกับเห็ดแจ่ว
ผักแป้นบ่ใส่เนาะ
เออ แม่น มันหอมเนาะ
ก็ผักแพว
แม่น ผักแป้นผักแพว
หอมเปรย์ กินแล้วกินที่หอมนะ
หมดกินละ
เฮ้ย ฮะ มันไปยกเอาปะ ทำไปได้ปะนะ
เอากะไปเฮ็ดหยังแม่ โอ้ แม่แก้มบุ๋มเพิ่นสิเมือแล้ว
น้ำท่วมนาบ่ล่ะ
โอ้ย ลมมามีแฮงนี่ ไอคิวแฮงมีแต่เหื่อ ฝนก็บ่มีเนาะ ฝนบ่ได้ตกเด้นี่ น้ำนาเขายังหลายอยู่บ่พ่อ โอ้
ดำแล้ว แล้วสิย่างก็ย่างแต่ตะกร้านี่แหละ บ่มีน้ำ
หาตา
ดำทันน่ะ ดำทันก็ย่าง
แม่น
น้ำยังบักหลายตะกร้า มื้ออื่นน่ะสิมาเอาตะกร้าซะก่อน
เขาก็หมูกับชิว
มื้อแลงก็ได้
ตอนนี้เอาไว้นอกไว้นอกที่เขาเลย
เออ
เอาสิอมออกไป
แล้วดำแล้วก็ต้อง
กบน้อยก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย หากบ่ได้มีเวลา
กบน้อยก็มีบ่
แต่โคโค่
เขาจะมาใส่เบ็ดก่อน
กบน้อยหลาย
เขาเห็นเบ็ดก่อน
เฮ้ย กูขอหน่อยน้องนั่น
กบน้อยก็หลายยามใดเนาะ
ยามใส่เบ็ดก็บ่มีผู้ใส่เบ็ดเนาะเฮือนเฮา
แม่น
หาตั้งสิลงกรุงเทพฯล่ะ
สิไปไทยเลย
อากิจูเชียว อากิจูขาว
ผักขะหญ้านะ น้ำมันหลาย เฮาได้ยามมันปักเฮา
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดถึงหนูเด้อ
มีแต่ยอดใหญ่ๆ ปุ้ย
บ่สิบุก
โอ้ย ว่าบอกต้นมา
อืม
ว่าต้นนี้นะ นี่นะ เอาผักขะหญ้ามา
มันยอดใหญ่เว้ย เขาเจ้าอัน ยามแล้งเขาเจ้าอัน จูดป่าแห่งกระเต็กมันเกิดใหม่นะป้า
ถ้ามีผักขะหญ้านะ มันจะมาเขาเจ้าเถิกกินแล้วแล้ว
เถิกแล้วปีกายนี่มันหักป่งอีก แบบฮากมันยังเหลือหั่นเด้
แล้วเราทำเลยเนาะ
แม่นแม่น
เมื่อมาตายนะ เราปลูก เรามาปลูกเป็นป่า ตายหน้าหัวม่วงนะ
โอ้
เป็น
อย่ามา น้องสิอม น้องสิอมเวียนน้องไปเลยเด้อ
เรามาปลูกในใจหัวเรา
มันใส่บนดอนต้นบักกันตัวเห็ดนะ
แม่น
เฮ้ย
ทำสีเก็บยามนั้นน่ะ
แล้วบางจะปลูกก็ไผ่เฮา
มันมีฮากยามใดแล้วมันป่งเป็นต้นขึ้น ฮากแล้วป่งขึ้นเป็นต้นขึ้น
ต้นมาสนามนะมา
ไอ้จักสี่หากกน่ะก็ปานใดเนาะ มาตื้นๆได้นี่นะ คือปลูกดินไปซื่อๆ
ชอบมาก
แม่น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 
แม่น ป้าพี่น้องเฮาคือสิไปหาหน่อไม้กับบัดนี้ ทำไมใหญ่กินข้าวถ่า
เดี๋ยวเอามาปลูกของน้อง
พี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนฟ้าอากาศพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกเลยเนาะ เฮาก็สิแพะสิย่างแป้น เอาหน่อไม้กับพี่น้องเอ้ยมาแกงเนาะ มาแกงสู่ทีมงานดำนาเฮากินพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง ฝนก็สิมาแล้วจักเรื่องไร หลังจากน้องคำก็บ่ได้ค่อยลงคลิป ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย บ่ได้ค่อยลงคลิปให้เบิ่งกันเนาะ เพราะว่าน้องไอคิวนั่นบ่สบาย 5-6 มื้อ 6 มื้อแล้วเป็นไข้ออกตุ่ม พอดีว่าน้องคำต้มอันกกหญ้าหยุบหรือว่าหญ้าผีหมอบ หญ้าอยู่แถวคันนาอยู่แถวเดิ่นนี่แหละ ต้มอาบให้เพิ่นแล้วก็ดีขึ้นแน่ เดี๋ยวมาแลงน้องคำว่าสิต้มอาบให้อีก ก็พอดีก็บ่ได้มีเวลาเนาะ ว่าก็เลยอยากออกมานามื้อนี้นะ ออกมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหรือว่าเฮ็ดหยังซอยแม่ใหญ่จื้นนั่นแหละ พอเฮ็ดซอยกันยามเวียกยามงานเนาะ ว่างๆก็พอได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังซอยกัน พอได้เป็นอาทิตย์กว่าๆ พอได้ถึงสิแล้วก็เลยแนวใด น้อย น้องนัดกับเอื้อยสนีเพิ่นลงดำ กับพ่อไอคิว แล้วก็น้องต้าน แล้วก็พ่ออาเนยเป็นคนไถให้ แม่แก้มบุ๋มกับแม่อาเนยก็ลกกล้า ที่เฮาก็สิลงดำนำเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าเฮาสิมาหาหน่อไม้ก่อนป้าลุง ก็ทางเขาฮู้เอาเพิ่นก่อนนะ หน่อไม้หน่อนี่บ่ บ่อยากงามปานใด พ่อใหญ่จ่อยบอกน้องคำว่า อย่าเอาโตมันขึ้นเหี่ยว ให้เอาโตมันขึ้นเหี่ยวเพิ่นน่ะ เป็นแนวใด น้องคำบอกเพิ่นว่าโดย เฮาก็บ่จักเลยเนาะ เฮาสิมาลักเอาหน่อไม้พ่อใหญ่จ่อย ไปแกงกินแซ่บๆ มีดเฮาก็บ่เข้าปานใด ตอนนี้ก็ได้หลายนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้หลายแล้ว หน่อไม้แบบเพิ่นปลูกมาได้ 2 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยุงหลายอีหลีพี่น้อง ปะ เฮาก็ออกมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เต็มกะต่าพี่น้อง ได้เต็มกะต่าตอนนี้เนาะ น้องคำก็สิออกแล้วยุงกิน ปะ เฮาก็สิเมือละบาดนี้ กอหน่อไม้ก็ประมาณ 10 กอนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเมือก่อนป้าลุง ก็ได้หลายเติบเนาะ หาพี่น้อง หลายเติบ ไปก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย งัวก็อย่าหิวหญ้า อยู่เฮือนก็บ่ได้ไปทางใด เอาน้องไอคิวหลิ้นอยู่แถวตาราง ก็เลยเบื่อ ก็เลยออกมานา แกงหน่อไม้สู่ซุเพิ่นกินตอนเที่ยง เป็นแนวใดทางอีสานเฮา ทางอีสานเฮา ทางอันดำนาแล้วกันหรือยังเนาะพี่น้องเอ้ย ทางน้องคำน่ะดำนายังบ่ทันละแล้วจักเทื่อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งคือสิแล้วพี่น้องเอ้ย อาทิตย์กว่าๆ พอแหละ เพราะมันบ่หลายคนดำ อยากจ้างคนก็บ่มีฮอดเงินสิจ้าง ซื้อน้ำมันมันก็แพง ไอคิวไปหาหมออีกว่าไงนี่ก็ โอ้ย เที่ยวแต่ไปหาหมอ บัดยามสิเสียเงินน่ะมันบ่ได้ยากเนาะพี่น้อง ยามสิเสียเงินมันบ่ได้ยาก มันก็พอไปหาหมออีก พ่อแล้วก็ลูก เงินก็จนป่งนำก็บ่ทัน น้องคำปอกหน่อไม้ใส่มื้อแกง เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้น้องคำสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดี